วันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยนะครับอยู่ที่หัวลำโพงอีกแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ชานชาลาที่ 7 นะฮะในส่วนที่ ชานชาลาที่ 8 นั้นจะมีขบวนรถ 139 นะครับกรุงเทพอุบลราชธานี กำลังถอยเข้ามา เทียบชานชาลาที่ 8 นะฮะเพื่อรอรับผู้โดยสารเดินทางกลับจังหวัดอุบลราชธานี มาแล้วฮะแล้วเราก็จะเห็นนะครับ เจ้าหน้าที่ครับรอใส่ป้ายนะฮะ ใส่ติดไม่ติด ลงล็อกไม่ลงล็อกเดี๋ยวมาดูกันนะฮะอันนี้ขบวน139เริ่มต้นแล้วครับป้ายแรก นี่เกือบไม่ได้นะฮะ ป้ายที่1ผ่านไป ป้ายที่2ครับท่าทางคล่องแคล่วนะฮะ ลองใบ มา อันนี้ยาวหน่อยนะฮะ16 ตู้เลยนะฮะ ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้วโอ้โหคล่องฮะ ชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ไม่ต้องบอกนะฮะไม่ได้ชั่ง ฝีมือลีลานั้นเหลือกินครับนี่กรุงเทพอุบลราชธานี ดูกันยาวๆครับ เอา นี่ก็ถือว่าเป็น ระบบที่ แบบบ้านๆอีกทีหนึ่งนะถ้าเป็นขบวน CNR ก็จะเป็นดิจิตอลแล้ว ไปต่อไปครับเรียงเลขอยู่นะอ้าวเรียบร้อยฮะใส่ได้ ถ้าเดินสายอาจบ่งบอกว่า ผ่านการ ทำมา เยอะพอสมควรนะฮะ ตัวที่4หมายเลข4นะฮะ ตัวที่3คล่องครับหรือว่า เชี่ยวชาญช่ำชองและก็ชำนาญ การที่2ครับ การที่1นะรถปรับอากาศนั่งและนอนชั้นที่2หรือว่าไม่มีป้ายที่ไม่ลงล็อกเลยนะฮะ ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ท่วงท่าลีลานั้น ดีงามครับสมบูรณ์เลย ข้างหน้านั้นเป็นบพห.ส้มดำนะครับ ติดเข้ามาด้วย ขบวน139นะครับรวมแล้ว19ตู้นะตู้โดยสาร16แล้วก็ตู้บพห.ส้มดำ1ตู้บชส1แล้วก็ ตู้บพห1017ธรรมดานี่นะฮะที่เห็นอยู่นี่อีก1ตู้รวม3ตู้ รวมกับตู้โดยสารก็อีก16ตู้เป็น19ตู้ มีรถลากอีก1คันทั้งหมด20พอดี รวมหัวลากนะฮะ ยาวกัน สำหรับวันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย พารับชมกันนะฮะ สำหรับขบวน139นะฮะก็ได้ ฮิตาชิ4504นะฮะมาทำขบวน นี่ก็มืดแล้วนะฮะ 18:42 นาทีก็ แสงไม่ค่อยมีแล้ว
เพื่อความปลอดภัยของท่านโปรดถอยออก